อิ่งเอ๋อ ทำไมเจ้าถึงมายืนอยู่ข้างนอกแบบนี้ล่ะ พวกเย่หลีล่ะ พวกนางนอนหลับไปแล้ว ข้าเป็นห่วงเจ้าเลยออกมาดูน่ะ จะถึงเวลาแล้วที่ห้องชันสูตรศพเป็นยังไงบ้างนะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเจ้านอนไม่หลับ งั้นพวกเราก็ไปดูด้วยกันสิ ได้ กลางดึกนอกเมือง หยุด ในรถม้า ใคร ช่างบังอาจนัก กล้ามาขวางรถม้าของข้า พวกเราออกไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่า จะรีบร้อนไปไหน ตอนออกมาก็ยังดีๆอยู่เลย ไม่ใช่เหรอ บนถนนไม่มีคนเลยสักคนเดียว ไม่ง่ายที่จะได้พบคนโง่สักคน ข้าจะปล่อยเขาไปง่ายๆได้ยังไง วางใจข้า ข้าจัดการได้ เจ้า เรือนชันสูตรศพ น่าแปลก ทำไมคืนนี้ถึงได้เงียบสงัดเช่นนี้ แม้แต่เสียงเคาะบอกโมงยามก็ไม่มี ใครจะไปรู้ บางทีคืนนี้เขาอาจจะแอบอู้ก็ได้ ต้องขอบคุณข้าที่ทำให้คนเคาะบอกโมงยามได้นอนแต่หัวค่ำ มีการเคลื่อนไหว อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น ซ่อนตัว อย่าส่งเสียง รีบตามมา กระโดดลงมา โมโห คลาดกันอีกจนได้ ฮัดชิบ กลิ่นอะไรทำไมฉุนจัง กลิ่นดอกไม้เหรอ ฮัดชิบ จริงด้วย พวกเจ้าไม่ได้กลิ่นเหรอ กลิ่นแรงมากและก็แปลกมากด้วย ทำไมข้าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย จะต้องใช้เพื่อกลบกลิ่นเน่าของศพแน่ๆ ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่คิดถึงเรื่องนี้เลย รู้ไหมว่ากลิ่นนี้ลอยมาจากทางไหน เหมือนว่าจะมาจากทางนั้น ไปกันเถอะ ณ ประตูลานบ้านแห่งหนึ่ง เกรงว่าด้านในจะมีการดักซุ่มอยู่ เจ้าพาคนเข้าไปตรวจดูก่อน ขอรับ จึกจึก ทุกคนระวังตัวด้วย ชึบ รีบไปหาอะไรมาคลุมศพพวกนี้เอาไว้ ถ้าเกิดทำให้คนรักของนายท่านตกใจแล้วก็ ข้าจะมาคิดบัญชีกับพวกเจ้า ขอรับ เดินเข้ามา มีศพเยอะขนาดนี้เชียว อืม แต่อย่าได้กลัวไป ตอนนี้ไม่มีอันตรายแล้ว นายท่าน ตอนนี้ได้ค้นจนทั่ว ไม่ว่าจะด้านนอกหรือด้านในเรือนแล้ว มีเพียงเสื้อผ้าของชาวบ้านสองสามชุด กับหนอนพิษที่อยู่ในขวดหน้าป้ายบูชา นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วขอรับ อืม ให้คนมาปิดล้อมที่นี่ไว้ ตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งว่ามีอะไรตกหล่นหรือไม่ จากนั้นให้ขุนนางชันสูตรศพมาตรวจสอบศพพวกนี้ หนอนพิษย่อมมีนางพญา ดูเหมือนว่าศพพวกนี้กำลังจะตามหานางพญาอยู่ คนผู้นั้นช่างเจ้าเล่ห์นัก สุดท้ายก็ไม่ทิ้งเบาะแสอะไรไว้เลย ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเบาะแสอะไรเลยนะ อย่างน้อยขวดนี้ก็ไม่เหมือนกับของใช้ของที่นี่ เช่นนั้น เรื่องนี้คงต้องรบกวนท่านพี่ฉี กลับไปข้าจะให้เขาตรวจสอบดูให้ละเอียดอีกสักครั้งในภายหลัง เช้าวันรุ่งขึ้นณโรงเตี๊ยม นายท่าน แขกท่านนั้นที่มากับท่านเมื่อวาน ตอนนี้เขาทะเลาะกับคนอื่นอยู่ด้านนอก ไม่ว่าจะห้ามเขายังไงเขาก็ไม่ฟัง ท่านรีบออกไปดูเถอะ เป็นเจ้าที่ปล่อยเขาออกไปสินะ ข้าก็แค่อยากดูว่านอกเหนือคำสั่งของข้าเขายังจะทำอะไรได้อีก เช้าตรู่ห้องสมุด ท่านไท่หลาง กรมทหาร อิงเอ๋อ ทำไมเจ้าถึงไม่อยู่ในวัง ออกมาข้างนอกทำไมกัน ข้าก็แค่อยากช่วยนี่นะ อิงเอ๋อช่วยได้มากทีเดียว เมื่อคืนพบขวดกระเบื้องใบหนึ่ง ลายบนขวดดูไม่เหมือนของอาณาจักรไปหลิง ยื่นให้ เลยมาให้เจ้าให้ช่วยดูให้หน่อย เอ๊ะ ได้ ขอข้าศึกษาดูก่อน อิงเอ๋อ เจ้าไม่แปลกใจหรือว่าทำไมข้าถึงมาหาหลงฉี ไม่แปลกใจ ใครๆก็รู้ว่าคุณชายหลงฉีของเราเป็นนักกวีตัวยง โดยเฉพาะการเขียนอักษรพู่กันและภาพวาด ยิ่งไปกว่านั้นเขายังชื่นชอบศึกษาพวกของพวกนี้อีกด้วย เจ้ามาหาเขาก็เหมาะสมแล้วที่สุด เหตุใดเจ้าถึงรู้จักเขาดีนัก เรื่องนี้น่ะเหรอ ข้าขอยังไม่บอกก่อนแล้วกัน ส่วนส่วนยายเด็กนั้นพอมีเวลาก็เอาแต่เล่าเรื่องของหลงฉีให้ข้าฟัง ส่วนอยู่รีบมาดูนี่สิ เจ้าดูลวดลายบนขวดนี้สิเหมือนกับบันทึกไม้ไผ่นี้หรือไม่ นี่น่าจะเป็นเคล็ดวิชาลับล่อลวงใจของเผ่าเหมียวชั่ว ใช้ก่อความวุ่นวายในราชวงศ์ ซึ่งควรจะตายไปตั้งนานแล้วนี่นะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เกรงว่าจะต้องรีบกราบทูลฝ่าบาทถึงจะถูก ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้ เราจะต้องตรวจสอบให้รู้แน่ชัดซะก่อน แล้ววันพรุ่งนี้ค่อยกราบทูลเสด็จพ่อ ข้าว่าเรื่องนี้เราสามารถขอให้สู้ไปเต้า ช่วยหาหลักฐานพิสูจน์ให้ได้ ขอใครนะ สู้ไปเต้าเหรอ เอาไปถามเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่นะ เกิดเขารู้อะไรบ้างก็ถือว่าเราได้กำไร ไม่แน่สิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้น อาจจะเป็นบันทึกไม้ไผ่เล่มนี้ก็ได้นะ ไปกันเถอะพวกเราไปพร้อมกัน ช่วงบ่ายณตำหนักหลงเย่ คุณหนู ข้าน้อยได้วางยาถ่ายในอาหารของตำหนักเชียนหยุนซวนในช่วงหลายวันก่อน และได้ซื้อตัวท่านหมอจางให้เข้ารายงานว่าวันนั้นได้ดูอาการให้ใครบ้าง เซียเหอ ชุนเซียง เสี่ยวซานจิ ไหลเป่า เป็นไปอย่างที่ท่านคาดการไว้ไม่มีชื่อของหยุนอิ่ง ข้ารู้อยู่แล้วว่าในตำหนักเชียนหยุนซวนจะต้องมีเรื่องอะไรแปลกประหลาดแน่ ครั้งก่อนถูกยายเด็กซนซวนนั่นหลอกเข้าอย่างจัง ฉะนั้นคุณหนูคิดว่าตอนนี้มีพวกเราควรทำอย่างไรดีเจ้าคะ ในเมื่อรู้ความจริงของนางแล้วจะไปฟ้องนางให้สาแก่ใจไหมเจ้าคะ ที่เจ้าพูดก็มีเหตุผล แต่ไม่แน่ว่าฝ่าบาทจะฟังคำข้า มิสู้ปล่อยข่าวที่นางหนีออกจากวังออกไป เพื่อทำลายชื่อเสียงของนางก็ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เลว ข้าน้อยจะไปทำตามที่สั่งเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ตอนบ่ายณบ้านแห่งหนึ่ง นี่คือที่ที่พวกเจ้าพบขวดนี้งั้นเหรอ ใช่แล้ว ที่นี่เป็นของเชื้อพระวงศ์พอเกิดเรื่องขึ้นทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาตรวจสอบ ของเชื้อพระวงศ์หรือถ้าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คงไม่ใช่คนธรรมดา ไปกันเถอะ ไปหาสู้ไปเต้ากัน มาดูกันซิว่าเขาจะยอมช่วยพวกเราไขปริศนาของขวดนี้หรือไม่ ไม่รู้จัก ดูไม่ออกว่าแหล่งที่มาจากที่ใด ดูท่าเขาก็ไม่น่าจะรู้ เจ้าเดิมพันผิดคนแล้ว หันกลับแล้วเดินจากไป เขาเป็นโรคกลัวการเข้าสังคมน่ะ กลัวการพบปะผู้คนจะไปพูดกับเขาเอง โรคอะไรนะ สหายสู้ เมื่อครู่ท่านไม่ได้พูดความจริงใช่หรือไม่ เจ้าฉลาดขึ้นนี่ แต่ว่าเรื่องนี้ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้หรอกนะ ข้าก็เป็นแค่ขุนนางชันสูตรศพ นอกจากศพ ข้าก็ไม่สนใจเรื่องอื่นอีก เจ้าไปหาผู้มีความรู้คนอื่นเถอะ ติ้ง สามารถพูดให้สู้ไปเต้าอยู่ต่อช่วยเรื่องนี้ได้ ค่าหัวใจ สองพัน และคุณสมบัติลับ สามสิบ แค่ข้าเกลี้ยกล่อมเขาได้ก็ถือว่าทำลายระบบได้ เจ้าบอกข้อมูลที่แท้จริงกับข้ามาซะดีๆ พอถึงเวลาคับขันก็ต้องพึ่งข้าอยู่ดี จ่ายห้าพันค่าหัวใจเพื่อปลดล็อกชีวประวัติจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซื้อ ปลดล็อกสำเร็จ ติ้ง แบบนี้นี่เอง การเป็นผู้สืบทอดวิชาปลุกศพเหมาซานเป็นสิ่งที่สหายสู้ไม่ได้เต็มใจอย่างนั้นเหรอ อยู่ต่อเถอะนะ ข้าจะช่วยท่านตามหาลูกหลานตระกูลสู้ที่เหลือเอง ตกใจ สหายหยุน เจ้าชอบสอดรู้สอดเห็นความลับของคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าไม่มีทางเลือก เมื่อเทียบกันแล้ว ข้ามีวิธีช่วยท่านได้มากกว่า แม้ว่าจะได้ผลลัพธ์หรือไม่ แต่ก็หาได้ไวกว่าท่านหาคนเดียวก็แล้วกัน ที่เจ้าพูดก็ถูก แต่ข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร ตอนแรกเจ้าขู่จะเอาเงินข้า ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่ถูกบังคับให้ยั้งอยู่ในเมืองนี้หรอก เรื่องนั้นข้าขอโทษ ท่านจะได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้ข้ามีตาหามีแววไม่ ที่ไม่รู้ว่าท่านเป็นผู้สืบทอดของสำนักปลุกศพเหมาซานจึงได้ล่วงเกินท่านไป ขอให้สหายสู้อภัยข้าด้วย โค้งคำนับ ข้าไม่หลงกลไม้นี้ของเจ้าหรอกนะ กลับตัวเดินจากไป ยาเม็ดเห็นใจ ปิดปาก หวังว่ายานี้คงจะใช้ได้ผล ฮะ เจ้าพูดว่าอะไรนะ ข้าพูดว่าสหายสู้วางใจเถอะ ข้าจะตั้งใจจัดการเรื่องนี้ให้ท่านอย่างดี อย่างนั้นก็ได้ งั้นข้าจะรับปากเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไป สมองว่างเปล่า